สวัสดีครับ พวกเราชื่อกลุ่มหนอนผีเสื้อทำลายพืชผัก สมาชิกมี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจินชัดนามสกุลพิจิตรค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจษฎาแซ่ยาครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจษฎาวงศ์แก้วครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายปริญญาอัตมาครับ
เอ็กปอสำรวจพวกเราได้สำรวจสิ่งที่เป็นปัญหาพบว่าที่บ้านมีหนอนผีเสื้อมากัดกินพืชผักที่ปลูกไว้ สิ่งที่รู้แล้ว หนึ่ง ผีเสื้อบินได้ สอง ผีเสื้อมีหลายสี สาม ผีเสื้อเป็นหนอนเกาะจะมีปีก สี่ ผีเสื้อกินใบไม้เป็นอาหาร ห้า ผีเสื้อชอบตอมดอกไม้
สองดีไฟระบุปัญหาสิ่งที่อยากรู้
หนึ่ง ผีเสื้อมีกี่สายพันธุ์ สอง หนอนผีเสื้อหน้าตาเหมือนกันทุกสายพันธุ์หรือไม่ สาม ประโยชน์ของผีเสื้อ สี่ ผีเสื้อชอบกินอะไรบ้าง
สิ่งที่ควรรู้ หนึ่ง วงจรชีวิตของผีเสื้อ สอง เราควรอนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้อไว้หรือไม่ สาม ผีเสื้อในท้องถิ่นของเรามีสายพันธุ์อะไรบ้าง
สาม Investigate สืบสวนตรวจสอบ สิ่งที่อยากรู้ หนึ่ง ผีเสื้อมีกี่สายพันธุ์ ผีเสื้อในโลกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือผีเสื้อกลางวัน Butterfly และผีเสื้อกลางคืน มด โดยมีผีเสื้อกลางวันประมาณ สองหมื่น ชนิด ที่เหลือเป็น สองแสนห้าพัน ชนิด เป็นผีเสื้อกลางคืนทั้งหมด
สิ่งที่อยากรู้ ในประเทศไทยได้มีการสำรวจและจำแพกผีเสื้อกลางวันไว้ หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสี่ชนิด และคาดว่าผีเสื้อกลางคืนจะมีมากกว่าผีเสื้อกลางวันถึงสิบเท่าคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบชนิด
สิ่งที่อยากรู้ สอง หนอนผีเสื้อหน้าตาเหมือนกันทุกสายพันธุ์หรือไม่ หนอนของผีเสื้อแต่ละพันธุ์หน้าตาไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น
หนอนผีเสื้อหางติ่งกับหนอนผีเสื้อมรกต
สิ่งที่อยากรู้ สาม ประโยชน์ของผีเสื้อ หนึ่ง ระยะที่เป็นตัวหนอนจะกัดกินใบไม้ในป่า เพื่อไม่ให้มีใบไม้หนาแน่นจนเกินไปช่วยให้แสงแดดสอดส่องลงถึงพื้นด้านล่างได้ แต่หากมากัดกินพืชผักที่เราปลูกไว้ ก็ไม่ใช่ประโยชน์ของผีเสื้อแต่เป็นโทษของผีเสื้อ
สอง เป็นอาหารของนก รวมทั้งสัตว์ชนิดอื่นๆ
สาม ผีเสื้อกินน้ำหวานจากดอกไม้จะบินไปมาระหว่างดอกไม้หนึ่ง สู่อีกดอกหนึ่ง ทำให้เกิดการผสมเกสรระหว่างเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมีย ทำให้เกิดการกระจายพันธุ์ของพืช สิ่งที่อยากรู้ สี่ ผีเสื้อชอบกินอะไรบ้าง อาหารที่ผีเสื้อชอบกินคือ หนึ่ง น้ำหวานจากเกสรดอกไม้ สอง ผลไม้ที่เน่าเปื่อย สาม เกลือแร่ซึ่งเป็นแร่ธาตุ เราจึงมักพบเจอผีเสื้อบริเวณโป่งดินและดินเค็มที่มีเกลือแร่มากมาย
สิ่งที่ควรรู้ หนึ่ง วงจรชีวิตของผีเสื้อ เริ่ม จากตัว เต็มวัยวางไข่ เมื่อผ่านไปประมาณ ยี่สิบสอง วัน ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นหนอน ในระยะที่เป็นหนอนจะไม่ กินไป จะกิน ใบพืช เป็นจำจำนวนมาก เมื่อผ่านไป เจ็ดถึง ยี่สิบวัน ก็จะกลายเป็น ดักแด้มีเปลือก แข็งห่อหุ้ม ไม่ กินอาหารเป็นดักแด้ ห้าถึงยี่สิบวัน ก็จะกลายเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัย
สิ่งที่ควรรู้ สอง เราควร อนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้อไว้หรือไม่ เราควรอนุรักษ์พันธุ์ผีเสื้อ เพราะว่าผีเสื้อช่วยขยายพันธุ์พืช เมื่อพืช หายไป แมลงกินพืชก็หายไป สัตว์ที่ที่กินพืชและแมลงก็หายไป อาหารของคนก็จะหายไปด้วย ก็จะหายไปด้วย
สิ่งที่ควรรู้ สาม ผีเสื้อในท้องถิ่นของเรามีพันธุ์อะไรบ้าง ผีเสื้อที่มี ถิ่นฐานเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่ ผีเสื้อสมิงเชียงดาวหรือผีเสื้อภูฏาน ซึ่งเป็นผีเสื้อชนิดหายากอาศัยอยู่ในเฉพาะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่เพียงแห่งเดียว ผีเสื้อสมิงเชียงดาวได้หายไปจากธรรมชาติกว่า สี่สิบ ปีแล้ว เพราะการบุกรุกพื้นป่า การลักลอบจัดขายให้นักสะสม และปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นต่อเนื่องทุกปีทำให้พืชอาหารหายไป
ครีเอทตั้งแต่ผลงาน
พวกเราได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการไล่หนอนโดยไม่ใช้สารเคมี พบว่ามีพืชสมุนไพรที่ไล่หนอนได้ ได้แก่ใบยาเส้น ตะไคร้หอม ผกากอง สะเดา และขมิ้นชัน และขมิ้นชัน
พวกเราจึง ตัดสินใจ พวกเราจึงตัดสินใจ สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์สเปรย์น้ำมันหอมระเหยไล่หนอน